สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่สามกรกฎาคมปีหกหกนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเช้าแปดกับหนึ่งห้ากับสอง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งห้าแปดสองสามห้าหนึ่ง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองสองห้าหนึ่งสองสองหนึ่งนะ ต่อไปบ่ายเจ็ดกับศูนย์ห้ากับแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์สี่ห้าแปดเจ็ดสี่แปดศูนย์ห้าเจ็ดเก้า จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าแปดแปดห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ แต่ละแนวทาง ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเด้อ แต่รอบเช้าคงไม่ทันแล้วแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมบ่ายรุ่นเช้าเช้ารุ่นบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ เสียงเราไม่มีเลย เราเราส่งช้าหน่อยเด้อวันนี้ เสียงหาย โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ